พี่น้องทาง
โอ้ยกับอยู่ในโทรศัพท์คือคนละอย่าง
บ้านโพนแพง พี่น้องจากนครพนม
อันนี้โทรศัพท์บ่รอสติแม่
สวัสดีพี่น้องทางไลฟ์สดด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
อยู่ในโทรศัพท์ใหญ่ หนากันใหญ่
น้องกายโสนันเป็นโอกาสพี่น้องทาง
เอา
เขาไม่เห็นนะหนากันน้อยท้องกันน้อย
อำเภอแกงคอจังหวัดชัยภูมิ พี่น้องที่ล่ำบ่ทันได้เก่งนะคะด้านการแสดงกับบ่ทันได้เก่งจังไดก็ฝากพี่น้องซอยเชียร์ซอยสนับสนุน
ครับผม
ฝากไว้กับลูกกับหลานพี่น้องล่ำอีกจักคนเลยเด้อค่ะ
เดี๋ยวบอยร้องเพลงก่อนเดี๋ยวบอยลง ได้
ครับปรบมือเป็นแห้งใจเหมือนกันครับทีมงานโชว์วัฒนธรรมบนเวทีหมอลำใจเกินร้อยครับ
ครับเดี๋ยวแม่ ใจเย็น
วัฒนธรรมศิลปะนะครับโดยศิลปินแห่งชาติประจำชาติของน้องต่ายสุวนันท์ครับน้องตายสุวนันท์ครับปริญญาตรีมหาวิทยาลัยมหาสารคามวิทยาลัยดุริยางคศิลป์เอกหมอลำพี่น้องครับ น้องตายเป็น
มันสิว่าท่านแม่
ศิลปินหมอลำกลางเก้าที่เราเป็นศิลปินนางเอกบนเวทีหมอลำใจเกินร้อยครับเดินตามฝันที่ฮอดฝันบอต้องอาศัยแห้งเกี้ยงแห้งใจพี่น้องนครพนมพี่น้องสุขทุกคนครับหัวหน้าบอยเป็นผู้ปั่นให้พี่น้องเป็นผู้สนับสนุนเด้อนะครับคำขึ้นมณีคำน้องกาโซนั่นล่ำคำพี่น้องสอดแกงคือเก่าเนาะอีหลาไปแต่งโตนะครับงามมาล่ำสู่พี่น้องมาฟังล่ำเดือดนครทำนองขอนแก่นครับช่วงนี้ขอนำพาพี่น้องแฟนๆมาพบกับสองศิลปินหัวหน้าผู้นำทีมงานขอเสียงปรบมือต้อนรับพระเอกหมอลำใจเกินร้อยพระเอกบอยศิริชัยพร้อมกับน้องแอนอรดี
ซอก็สวยนะคะ บอสกับซอเมื่อนี้ พาคุณละ พาคุณ เช็ดชู โอ้ ไปแล้วพี่น้องไปแล้วซอออกไปแล้วนะคะ โชว์ใหม่นะคะพี่น้อง ฟ้าสวยประคักมันนี้ซ้อมาในชุดสาวเรนูนครพนมนะคะไปแล้วค่ะไปแล้วพี่น้องไปแล้ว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  สวยพวกเราพี่น้องเมืองแน่โอ้ยจะเป็นงามค่ะค่ะพี่น้องค่ะซ้อสวยมากเลยวันนี้บอสก็หล่อนะคะขึ้นลิฟต์ไปแล้วขึ้นลิฟต์ไปแล้วไปแล้วครับพี่น้องพวกเราสวยขึ้นไปอีกค่ะ สวัสดีครับพี่น้อง มาเบิ่งบอสกับซอ ใส่ชุดนครพนม ใส่ชุดภูไทย ท่านครับขอมาขอถ่ายรูปน้ำนะคะ ในช่วงรอขึ้นเวที